สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาวลูกสิงห์จะพาทุกๆคนไปพบกับห้องน้ำของโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ซึ่งเป็นห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ทันสมัยมากๆ ทางโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ของเราใส่ใจดูแลเรื่องความสะอาดของห้องน้ำอยู่เสมอ ตามโครงการสุขาดีมีความสุข นี่ก็เป็นบรรยากาศก่อนที่จะสร้างห้องน้ำของโรงเรียนเรา สมัยก่อน นั้นมีสภาพที่เก่าและทรุดโทรมมากๆ จึงได้พัฒนามาสร้างใหม่เป็นณปัจจุบัน ในทุกๆวันจะมีคุณป้าแม่บ้านสุดน่ารักของเรา คอยดูแลทำความสะอาดห้องน้ำอยู่เสมอ โอ้โห เป็นไงล่ะคะ ยิ้มกระชากใจสุดๆไปเลย เรียกได้ว่าเครื่องอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบทุกอย่างทั้งเจลล้างมือ ทิชชู่ หรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป่ามือ โดนใจวัยรุ่นสุดๆ สะอาดมีพื้นที่กว้างทั้งห้องน้ำของนักเรียนหญิงและนักเรียนชาย นักเรียนที่นี่ส่วนใหญ่จึงนิยมเรียกห้องน้ำจุดนี้ว่า ห้องน้ำปตท นี่ก็เป็นห้องน้ำของนักเรียนหญิง กว้าง ไม่แออัด แถมยังมีกระจกทุกมุมเลย ห้องน้ำชายก็มีพื้นที่กว้างและสะอาดไม่แพ้กัน สุดท้ายนี้พวกเราชาวมวส ก็ต้องขอขอบคุณนโยบายดีๆจากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา นายเทพพรอาจเวช ผู้สนับสนุนของพวกเรานั่นเองค่ะ และเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มาใช้บริการห้องน้ำก็อย่าลืมช่วยกันรักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ